มหาวิทยาลัยพะเยา
สวัสดีครับกับผมนายวรวัฒน์มิทูปนะครับหรือลุ้นนะฮะระบบพิธีกร รายการนี้เราจะมาสอบถามนิสิตเกี่ยวกับเรื่องเรียนอย่างไรไม่โดนรีไทร์นะฮะเอาล่ะตอนนี้ผมได้ส่งคุณก๊อฟสุดหล่อพิธีกรภาคสนามลงพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตามดูกันเลย
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มาจากคณะอะไรครับเนี่ย
คณะศิลปศาสตร์ค่ะ
วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องการเรียนนะครับ มีวิธีการเรียนยังไงให้ไม่โดน รีไทร์ครับผม
วิธีการเรียนที่แบบ ไม่ให้รีไทร์ใช่ไหมคะ เราก็ต้องเนาะ อย่างแรกเราก็ต้องตั้งใจนะคะเนาะ ถ้าเราไม่ตั้งใจมีความตั้งใจอย่างนี้ ชีวิตก็สู่สู่สู่ดับวูบได้นะคะ ก็ต้องตั้งใจเรียนอ่านหนังสือ อย่าหลับในห้องเรียนเนี้ยค่ะ
อ๋อครับผมมีเพื่อน
ค่ะ
ที่มากับเราเนี่ยเรียนด้วยกันเนี่ยมีโอกาสที่จะโดน
ค่ะ
รีไทร์ เราจะมีวิธีช่วยเหลือเพื่อนยังไงครับ
อย่างนี้เราก็ต้องแบบ น่าจะแบบช่วยถามเพื่อนเนาะว่าแบบไม่ได้ ไม่เข้าใจวิชาไหนเงี้ยค่ะ เราก็ต้องแบบช่วยเพื่อนติวอะไรอย่างนี้เนาะ
อื ม แล้วมีคำพูดอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆไหมครับ
มีแค่แบบว่าสู้ๆแล้วก็ตั้งใจเรียนค่ะ
ครับผมสู้ๆนะครับผมเขาบอกครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ
น้องอยู่คณะอะไรครับผม
วิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะ
อยู่ชั้นปีที่เท่าไหร่ครับ
ปีหนึ่งค่ะ
อ๋อเฟชชี่นะครับผม พี่จะมาสอบถามเกี่ยวกับว่าน้องมีวิธียังไงเรียนให้ไม่โดน รีไทร์ครับผม ครับผม
ก็อ่านหนังสือทบทวนอ่าน ก่อนเรียนทบทวนก่อนค่ะแล้วก็ อ่านหนังสือก่อนเรียนแล้วก็ไปเรียนเสร็จแล้วก็กลับมาก็ทบทวนอีกรอบหนึ่ง
เอา ตกโรงเรียนก่อนทบทวนหรือว่ายังไง <laughs> ครับผมก็คือมีแบบการจัดสรรเวลานะครับผม แล้วพี่มีอีกคำถามนะครับว่า ถ้าเพื่อนของน้องนะครับที่มาด้วยกันเรียนด้วยกันเนี่ยมีโอกาสที่จะโดน รีไทร์นะครับ น้องจะช่วยเหลือเพื่อนยังไงครับให้ไม่โดน รีไทร์
ก็ช่วยติวหนังสือให้เพื่อนแล้วก็ชวนเพื่อนมาอ่านหนังสือ
อ๋อครับผมช่วยกันติวกันไปนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับน้อง
ครับ สวัสดีครับ
น้องมาจากคณะอะไรครับผม
วิทยาลัยการศึกษาครับ
อ๋อชั้นปีที่เท่าไหร่ครับ
ชั้นปีที่หนึ่งครับ
อ๋อครับผมมาใหม่เฟชชี่เลยนะ
ครับ
พี่จะมาถามเกี่ยวกับเรื่องการเรียนของน้องนะครับว่าน้องมีวิธีเรียนยังไงให้ไม่โดน รีไทร์ครับ
ไอต้องตั้งใจเรียนในคาบครับ ในคาบสอนของอาจารย์ครับ
อ๋อครับผม
ไม่เล่นโทรศัพท์มือถือครับ
อ๋อ
ครับ
มีวิธีที่ดีนะครับ
ครับ
แล้วพี่มีคำถามที่จะมาถามว่าถ้าเพื่อนของน้องนะครับ ที่เนี่ยที่มาด้วยกันนั่นแหละ
ครับ
มีโอกาสที่จะโดน รีไทร์น้องมีวิธียังไงที่ช่วยเหลือเพื่อนให้ไม่โดน รีไทร์ครับ
ลากเพื่อนมาอ่านหนังสือด้วยครับ
อ๋อช่วยให้เพื่อนมาอ่านกับเรา
ครับ ครับ
จะได้ดึงกันไป
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่มีประโยค
ครับ
ให้น้องพูดประโยคเด็ดๆหนึ่งประโยคครับให้กับเพื่อนเพื่อนของน้องจะพูดว่าอะไรครับ
รากฐานของตึกคืออิฐ รากฐานของชีวิตถึงการศึกษานะครับ ขอบคุณครับ
ครับเกี่ยวกับการศึกษานะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม สวัสดีครับผม
ค่ะ
น้องมาจากคณะอะไรครับ
นิติศาสตร์ค่ะ
วันนี้พี่จะมาถามเรื่องเกี่ยวกับการเรียนนะครับ ว่าน้องมีวิธียังไงจะเรียนไม่ให้รีไทร์ครับผม
อ๋อ ก็ตั้งใจเรียนในห้องแบบให้เข้าใจอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอ่านหนังสือเยอะๆค่ะ
ถ้าเพื่อนของน้องที่มาเรียนด้วยกันที่มอนะครับ มีโอกาสที่จะรีไทร์ น้องจะช่วยเหลือเพื่อนยังไงครับผม
ก็แบบบางเรื่องที่เรารู้ก็คงให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องการเรียนที่เขาไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องมีอะไรอยากจะพูดกับเพื่อนที่มีโอกาสที่จะรีไทร์ไหมครับ
ก็สู้ๆต่อไปนะคะ
อ๋อสู้ๆนะครับผม ขอบคุณมากครับผมครับ สวัสดีครับน้องครับ
ครับ สวัสดีครับผม
มาจากคณะอะไรกันครับเนี่ยน้อง
วิศวกรรมศาสตร์
ครับ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อแมนครับผม
ชื่อ
ตัวครับ
ชื่อปอครับ
เฟรมครับ ฟิลครับ
หนักครับ
มีวิธีเรียนกันยังไงครับ ให้ไม่โดนรีไทร์ครับผม
อ่านหนังสือทุกวันนะครับ ตั้งใจอ่านทบทวนตำราครับ ไม่โดนทายแน่นอนครับ
ไม่โดนทายแน่นอนนะครับ
drop ก่อนเรียนครับอ่อนวิชาไหน drop ก่อนเลย
เหมือนกันครับ รู้ตัวเองฮะ
อ๋อ drop ทั้งหมู่เลย
คำเดียวสั้นๆครับ ขยันครับ เกาะกลุ่มเพื่อนดีๆเพื่อนเฮี้ยๆเฮี้ยๆเฮี้ยๆอย่าไปคบครับ
อ๋อครับผม พี่มีคำถามหนึ่งว่าถ้าเพื่อนของน้องเนี่ยที่ยืนอยู่ด้วยกันเนี่ยมีโอกาสจะโดนทายสูงมากๆเลยครับ น้อง จะช่วยเหลือเพื่อนยังไงครับผม
พามันไปเรียนครับ
พาไปอ่านหนังสือครับ
ไปด้วยกันครับพี่
หาทางรอดครับ พาไปมันไม่ไปครับ ต้องบังคับพี่
พี่มีคำพูดที่อยากจะพูดกับเพื่อนของน้องๆ เพื่อนที่มีโอกาสจะโดนรีไทร์อยากจะพูดอะไรกับเพื่อน
มึง drop ยัง
ตั้งใจใหม่ครับผม สู้ๆนะ
เอาหน่อยวะ จบพร้อมกู
จบพร้อมกูสู้ๆนะครับขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาจากคณะอะไรครับผม
มีทรายค่ะ
วันนี้ผมจะมาถามเกี่ยวกับเรื่องการเรียนนะครับผมเรามีวิธียังไงไม่ให้มีโอกาสโดนรีไทร์ครับผม
ก็แบบเข้าเรียนทุกคาบตั้งใจเรียนค่ะ short note อ่านหนังสือก่อนสอบ
ถ้าเพื่อนของเรามีโอกาสที่จะโดนรีไทร์ เรามีวิธีจะช่วยเหลือเพื่อนยังไงครับ
ก็ต้องเตือนเขาก่อนนะคะ ถ้าเขาไม่ฟังก็ต้องเตือนเขาอีกรอบ แล้วก็ให้เขาไปปรึกษาอาจารย์นะคะ
ครับเป็นคนมีหลักการนะครับเนี่ย
ค่ะ ตั้งใจเรียนดีกว่านะคะ พ่อแม่ส่งมาเรียนค่ะ เสียดายตังค์เสียดายตังค์เสียดายตังค์
เสียดายตังค์นะครับผม
เอาละครับ จากการสำรวจพบว่านิสิตในมพะเยานะฮะประมาณ 98.725%นั้น จะตั้งใจเรียนตั้งใจอ่านหนังสือจับกลุ่มติวกันไปกันมานะฮะส่วนผมคิดว่าถ้าเราอดทนนิดหน่อยกับการฟังอาจารย์เรียนแล้วก็กลับไปทบทวนบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ ผมว่าโอกาสรอดจากการรีไทร์นี่ผ่านครึ่งเรียบร้อยแล้วนะฮะเอาละครับ ตอนนี้ผมคงต้องลาไปก่อนฮะ สวัสดีจ้า
แม่มึงเหนื่อยนะ วางโทรศัพท์
ตั้งใจเรียนครับหนูๆ โชคดีนะ
ไม่โดนท้ายก็พอแล้วนะ
ตั้งใจเรียนด้วยนะ สู้ๆ สู้ๆค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อก๊อฟครับ
จากคณะไหนครับ
วิศวกรรมศาสตร์ครับ
ชื่อปีอะไรครับ
ปี 3ครับ